ทุกคนรู้ไหมครับว่าตอนนี้เนี่ยราคาปูนขึ้นแพงเป็นประวัติการณ์นะครับในรอบ สิบ ปีผมไม่เคยเจอเลยนะว่าอยู่ดีๆปูนเพิ่มขึ้นมาถุงละยี่สิบ บาทเลยนะครับทุกคน ซึ่งเนี่ยคือเยอะสุดแล้วหลายๆคนเนี่ยก็ตื่นตระหนกแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมเพิ่มเยอะขนาดนี้ จริงๆเหตุผลเนี่ยก็คือทางโรงปูนเนี่ยเขาขึ้นทุกแบรนด์เลยนะครับไม่มีแบรนด์ไหนไม่ขึ้นเลยนะครับจากปูนแต่ก่อนนะถุงละปูนเขียวนะครับถุงละประมาณร้อยกว่าบาท ตอนนี้เนี่ยขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นปูนที่เป็นปูนโครงสร้างเนี่ยตอนนี้ไปแล้วถุงละ สองร้อย กว่าบาททุกคน ซึ่งแพงมากๆ ถามว่าขึ้น ยี่สิบ บาทเนี่ยมันก็คือขึ้นประมาณเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะมีผลกับวัสดุอื่นไหมมีครับทุกคนคอนกรีตตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว แล้วก็ไม่ใช่คอนกรีตอย่างเดียวนะครับการขึ้นของปูนเนี่ยมันทำให้วัสดุอื่นๆ ที่มันใช้คอนกรีตเหมือนกันเนี่ยราคาขึ้นไปด้วยอ่ะเช่นอะไรบ้าง เช่นกระเบื้องหลังคาครับกระเบื้องหลังคาเนี่ยก็จะมีแนวโน้มจะขึ้นอีกนะครับรวมถึงพวกไม้ฝงไม้ฝาต่างๆนะครับ สมาร์ทบอร์ดต่างๆ ตอนนี้ก็ราคาก็ขยับขึ้นกันแล้ว ช่วงเมษายนนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นอีกว่าราคามันจะขึ้นอีกล็อตหนึ่งนะครับทำให้การสร้างบ้านตอนนี้เนี่ยผมว่าบ้านมือหนึ่งราคาจะแพงขึ้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรต้องดูตอนนี้เลยนะครับ ใครที่กำลังสร้างบ้านอยู่ครับ ดูช่างให้ดีเลยบางคนเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยช่างเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มละ อาจจะหนีงานหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นคุณควรจะคุยกับช่างให้ดีว่าเรื่องของสินค้าเป็นยังไงบ้าง เรื่องของสัญญาที่เราเซ็นไว้เป็นยังไงบ้างนะครับ ลอง revise สัญญาไหมหรือว่าจะต้องคุยเรื่องอะไรไหมนะครับ รวมถึงเวลาที่เราจะหาช่างในการสร้างบ้านใหม่ในตอนนี้ ก็ควรจะหาช่างที่เขามีสภาพคล่อง ควรจะหาช่างที่เขามีความเป็น professional นะครับ ไม่ทิ้งงานแน่นอนแต่ในความโชคร้ายนะครับ ความโชคดีก็ยังมีอยู่นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยเรื่องของราคาเหล็กเนี่ยลงค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากเหล็กจีนครับเข้ามาในประเทศไทยเราเยอะขึ้น เพราะว่าเหล็กจีนเขาไม่สามารถไปอเมริกาได้นะครับ โดนกำแพงภาษี ซึ่งข้อเสียก็มีก็คือโรงเหล็กบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่กันไม่ได้ เพียงแต่ว่าราคาบ้านเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แพงเวอร์จนเกินไป เนื่องจากราคาเหล็กเนี่ยก็ลงมาช่วย balance ราคาปูนนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่าราคาเหล็กกลับมาเป็นในขาขึ้นแล้วนะครับ อาจจะมีผลให้ราคาทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปสูงขึ้นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทุกคนลองคำนึงไว้ตอนที่จะสร้างบ้านครับ